สวัสดีค่ะ สามสิบหก ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์ของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพ สามสิบหก พรรษาจังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงแผนกจากจากแผนกนวดแผนไทยและนวดประคบสมุนไพรนะคะ โดยครูแมงนะคะ ก็จะมาพูดเรื่องสูตรลับผมสวยนะคะ ตอนที่หนึ่ง สูตรลับผมสวยเนี่ยก็จะเกิดจากการนำสมุนไพรนะคะ จากที่อยู่ในสวนข้างบ้านนะคะ เราเก็บสมุนไพรมาแล้วก็เอามา ทำเป็นครีเป็นครีมหมักผมนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรก ตัวแรกที่นี่ก็จะเป็น ดอกอัญชันนะคะ ดอกอัญชันเนี่ยเราก็จะจะเด็ดนะคะ เด็ดดอกอัญชัน เด็ดเฉพาะคือจะไม่เอาเกสรกับตัวตัวโคนตรงนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้บางคนเนี่ยแพ้ได้นะคะ ดอกอัญชันก็จะมีสรรพคุณก็คือช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะคะ ทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงบริเวณรากผมนะคะ ทำให้ผมเราอะดกดำเงางามนะคะ เอ่อ แล้วเราเรานะคะ เราเอามาปั่นก็จะได้เป็นน้ำแบบนี้นะคะ ปั่นนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ดอกใบชบา เราจะเราไม่ได้ใช้ดอกนะคะ เราจะใช้ใบ ใบเนี่ยเราก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เอาไปปั่น ปั่นกับน้ำ เอ่อ นะคะ แล้วก็จะได้ จะได้เป็นแบบนี้เนาะ ค่ะ ก็จะอันนี้ใบชบาเขาก็จะมีตัวเคลือบผม ทำให้ผมดกดำเงางามนะคะ แล้วก็อันต่อไปนะคะ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ก็เขาก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ทำบำรุงเส้นผม เอ่อ กันป้องกันแสงแดดนะคะ ก็เอามาแช่น้ำทิ้งไว้นะคะ เอ่อ ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ เดี๋ยวจะบอก ส่วนผสมเนาะ อันนี้อันนี้มะกรูดนะคะ ก็ลูกมะกรูด มะกรูดเนี่ยก็จะจะใช้ล้างสารพิษที่ติดอยู่กับเส้นผมนะคะ ช่วยบำรุงผมทำให้ดกดำเงางาม เราจะเห็นว่าอย่างสมัยโบราณโบราณเราเนี่ยนะคะ ผู้หญิงไทยหรือผู้หญิง ทั่วไปนะคะ จะใช้มะกรูดในการสระผม อาจจะไปเผาก่อนหรืออะไรก่อนเอาไปเผาไฟแล้วก็หั่นแล้วก็บีบใส่ผมแล้วสระได้เลยโดยที่ไม่ได้ใช้แชมพูนะคะ เขาก็จะช่วยชะล้างสิ่งสกปรกนะคะ เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นนะคะ เอาเอาเมล็ดออกนะคะ ส่วนอันต่อไปนะคะ เป็นว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้เนี่ยเราจะไม่ใช้จะไม่ใช้เปลือกแบบนี้นะคะ เราเราจะใช้ ปอกแล้วก็เอาทำให้มันเป็นแค่วุ้น เอาแต่วุ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆ เพื่อที่ว่าเราจะเอาไป เอาเอาไปปั่นนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเวลาที่เราปั่นนะคะ เราจะปั่นใบชบาก่อน ใบชบาเนี่ยจะใช้ใบชบาสองถ้วยตวงนะคะ ถ้วยตวง ถ้วยตวงก็อาจจะถ้าเรามีเรามีถ้วยตวง ถ้วยตวงแบบนี้นะคะ ถ้วยตวงแบบนี้เราก็อันนี้หนึ่งถ้วยตวง อันนี้ครึ่งถ้วยตวงเนาะ แต่ถ้าเราไม่มีถ้วยตวงจริงๆแล้วเนี่ย เราก็จะใช้ ถ้วยอะไรก็ได้หรือหรือภาชนะอะไรก็ได้ที่เราสามารถมาตวงได้ แต่ถ้าเรามีถ้วยตวงแบบนี้มันจะง่ายในการใช้ เพราะว่ามันจะมีครึ่งถ้วยกับหนึ่งถ้วยสองถ้วยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะเอา เอาใบชบาเนี่ยเราเขาจะมีความหนืดแล้วก็แล้วก็เป็นคือเป็น ตัวเคลือบอะนะคะ เหนียว เราจะเอาใบชบาสองถ้วยตวงนะคะสองถ้วยตวงผสมกับน้ำหนึ่งถ้วยตวงแล้วเอาไปปั่น ปั่นเสร็จแล้วเราก็เอามากรอง กรองโดยใช้ตัวกรองนี้นะคะ กรองออกมาแล้วจะได้น้ำแบบนี้นะคะ กรอง กรองนะคะ แล้วส่วนที่เหลือนะคะ เราจะเอาข้าว ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เราแช่น้ำทิ้งไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ปั่นง่ายเนาะ แล้วก็เอามา เอามารวมกับ เอาใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครึ่งถ้วยนะคะ ครึ่งถ้วยก็คืออันนี้ครึ่งถ้วยนะคะ ครึ่งถ้วย เอาแช่น้ำทิ้งไว้ ใช้น้ำห้าร้อยซีซีนะคะ แช่ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง เพื่อที่จะให้ข้าวมันนุ่มแล้วก็ปั่นได้ง่ายนะคะ เอามา ใส่ผสมกับมะกรูดสามลูกนะคะ มะกรูดสามลูก แล้วก็ดอกอัญชันสองถ้วยนะคะ แล้วก็ปั่นรวมกันนะคะ ปั่นรวมกันในโถนะคะ เครื่องปั่นนะคะ เครื่องปั่นเราก็อาจจะเครื่องปั่นแบบนี้ หรือเครื่องปั่นที่เรามีใช้อยู่ที่บ้านนะคะ ส่วนของครูแมงก็จะเป็นเครื่องปั่นที่มันเป็นเครื่องปั่นมือถือเนาะ ก็ใช้ได้นะคะ หรือเครื่องปั่นที่เรามีอยู่ก็ใช้ได้ที่เป็นโถแล้วก็ปั่นเลยนะคะ เอา เอา เอาดอกอัญชัน ข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็มะกรูดนะคะ ปั่นรวมกันนะคะ ปั่นรวมกัน แล้วพอปั่นได้แล้วได้เป็นน้ำนะคะ น้ำแบบนี้ พอเสร็จสุดท้ายนะคะ สุดท้ายเนี่ยเราก็จะเอาน้ำทั้งหมดทั้งหมดคือน้ำที่เราปั่นจากน้ำและข้าวไรซ์เบอร์รี่ ดอกอัญชัน มะกรูดปั่นนะคะ แล้วก็เอารวมกับน้ำใบชบามาปั่นนะคะ แล้วก็พอปั่นรวมกัน ปั่นรวมกันกับกับไอว่านหางจระเข้นะคะ วุ้นของว่านหางจระเข้ พอปั่นรวมกันแล้วปุ๊บจะได้แบบนี้นะคะ วันนี้ครูแมงจะไม่ได้ปั่นให้ดูนะ ก็จะได้น้ำเป็นแบบนี้นะคะ น้ำเนาะ ปั่นรวมกันก็จะได้น้ำแบบนี้ พอเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถสามารถเอาไปหมักผม หมักผมของเราเนี่ย หมักผมก็คือล้างผมให้สะอาดนะคะ ล้างผมให้สะอาด แล้วก็เอาตัวครีมตัวนี้นะคะ ไปหมัก หมักชโลมไว้ให้ทั่ว แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้า นาทีหรือ สามสิบ นาทีก็ได้นะคะ เพื่อที่ให้ให้สารแล้วก็ไอ้ที่อยู่ต่างๆในในสมุนไพรเนี่ยนะคะ ซึมซึมแล้วก็ทำหน้าที่ของเขาไปกับเส้นผมรากผมนะคะ แล้วก็ล้างล้างโดยปกติล้างจากจากให้โดยน้ำสะอาดธรรมดาเลยนะคะ พอล้างไปแล้วเนี่ยอาจจะสมุนไพรหรือไอ้นี่เอ้ยเมื่อกี้เราขอโทษนะคะ ลืมบอกว่าทุกอย่างต้องเอามากรองเนาะ อันนี้ก็ต้องเอามากรอง หมายถึงเวลาที่เราข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ย พอเราเราปั่นแล้วอะไรแล้ว ทั้งเราก็มากรองก่อน คือทุกอย่างต้องกรอง กรองแล้วนะคะ พอกรองเสร็จทั้งสองตัวกรองเสร็จแล้วก็เอามาผสมกันนะคะ มาปั่นรวมกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปหมักเนี่ยนะคะ หมักผมเนี่ยแต่เวลาที่เราหมักไปอาจจะมีกระกะแบบข้าวหรือกากอะไรที่มันเราอาจจะร่วงลงไปแล้วก็ติดผมนะคะ เราหมักทิ้งไว้เราก็ล้างน้ำด้วยน้ำสะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็สระผมด้วยแชมพูธรรมดาทั่วไปเลยนะคะ สำหรับผมผมมันเนี่ยเราสามารถหมักได้ทุกๆสามวันนะคะ หมักได้เลย แต่ถ้าเป็นผมแห้งเนี่ย ผมแห้งเพราะเราจะเราจะมีมะกรูดแล้วก็น้ำมะกรูดด้วยนะ ผมแห้งเราก็สักสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ จะทำให้ผมเราดกดำเงางามนะคะสำสำหรับวันนี้นะคะ ครูแมงก็มีเกร็ดเคล็ดลับเอ่อเล็กน้อยนะคะเอ่อเท่านี้นะคะ ให้ลองไปทำดูเนาะ เพื่อที่แบบเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่เขาขายแพงๆ เรามาทำเองแล้วเราก็ปลอดสารพิษด้วย เพราะทุกอย่างเราก่อนจะทำเราก็ล้างให้สะอาด เราผึ่งให้แห้ง แล้วก็เราก็เอามาทำนะคะ เรา แล้ว คือรอบหน้านะคะครูแมงก็จะมีคือ มีสูตรลับผมสวยตอนต่อไปให้มาติดตามชมได้อีกนะคะสำหรับ สามสิบหก ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์ของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ สามสิบหก พรรษา จังหวัดชลบุรีของเรานะคะ วันนี้ก็เสร็จสิ้นแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ